ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาว Aquabbiew ทุกคน วันนี้บีบิวจะมารีวิวกับเรื่อง suzume การผนึกประตูของ suzume ค่ะ บีบิวนะคะได้มีประสบการณ์ไปดูใน สอง ระบบด้วยกันค่ะ นั่นก็คือระบบปกติและระบบ IMAX with Laser นั่นเองค่ะ ถ้าใครนะคะตีตั๋วไปดูในระบบ IMAX เนี่ย บอกเลยว่าจะได้รับโปสเตอร์ค่ะ เหมือนในมือบีบิวนั่นเอง บอกเลยว่าโปสเตอร์อันนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ ยังไงก็รีบพุ่งตัวไปจองกันในระบบ IMAX ได้เลย บอกเลยว่าโปสเตอร์น่ารักมาก suzume การผนึกประตูของ suzume เป็นแอนิเมชันเรื่องล่าสุดจากอาจารย์ Makoto Shinkai ค่ะ ผู้สร้างชื่อเสียงเอาไว้ในเรื่องของ Your Name แล้วก็ Weathering with You นั่นเอง suzume นะคะ บอกเล่าเรื่องราวของเด็กสาววัย สิบเจ็ด ปีค่ะ ที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคคิวชู อยู่มาวันหนึงเนี่ยเขาได้เจอเข้ากับชายหนุ่มนะคะ เป็นนักเดินทางตามหาประตูที่อยู่กลางซากปรักหักพัง suzume นะคะ ได้เดินตามหาชายคนนี้กลางซากปรักหักพังค่ะ แต่เขาไปเจอประตูบานหนึ่งค่ะ แล้วเธอก็เผลอเปิดมันขึ้นมานะคะ ด้วยแรงดึงดูดอันนั้นทำให้เธอนะคะ ได้พบเข้ากับภัยพิบัติที่ออกมาจากประตูบานนั้น เธอจึงต้องทำการปิดประตู และไม่ให้ภัยพิบัตินั้นมันเกิดขึ้นค่ะ แต่มันก็ช่วยไม่ได้ค่ะ เพราะว่าการเปิดประตูครั้งนั้นมันทำให้ประตูทุกบานในญี่ปุ่นถูกเปิดขึ้น และเธอจะต้องเข้าไปช่วยห้ามไม่ให้ภัยพิบัติในครั้งนี้มันเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ การเดินทางจึงเริ่มต้นขึ้นนะคะ suzume จะทำการผนึกประตูทุกบานในญี่ปุ่นเพื่อไม่ให้ภัยพิบัติเข้ามาสู่ทุกคนบนญี่ปุ่นและบนโลกใบนี้ได้หรือไม่ ก็ไปเอาใจช่วยกับ suzume กันนะคะ ใน suzume การผนึกประตูของ suzume วันนี้ในโรงภาพยนตร์ทั้งในระบบปกติและระบบ IMAX นั่นเองจ้า อ่ะ มาสู่รีวิวรีใจของ Aquabbiew คนนี้นะคะสำหรับบีบิวบีบิวบอกเลยว่า suzume เรื่องนี้ beyond กว่าทุกๆเรื่องของอาจารย์ Makoto Shinkai ที่เคยมีมาเลย มันไม่ได้บอกเล่าเรื่องราวของความสัมพันธ์ความรักวัยรุ่นเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่มันได้บอกถึงความสัมพันธ์ของตัวละครแวดล้อม ใส่ใจในการใช้ชีวิตปกติประจำวันของตัวละครด้วย เราจะไม่ได้เจอแบบหูรักแฟนตาซี แต่เราจะเจอถึงการเติบโตของวัยรุ่นคนหนึ่งค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็น road trip suzume เนี่ยจะต้องเดินทางทั่วประเทศญี่ปุ่นเลยเพื่อไปปิดประตู แต่ในระหว่างการเดินทางเนี่ย suzume ได้พบเข้ากับความสัมพันธ์ มิตรภาพระหว่างทางเยอะมากๆ มันทำให้เธอได้มีข้อคิดบางอย่างนะคะ ว่าเออการที่เธอได้อาศัยอยู่กับน้าสาวเนี่ยมันเป็นยังไงน้าสาวได้อุทิศตนเพื่อเลี้ยงดูเธอมายังไงนะคะ มันทำให้การเดินทางครั้งนี้ suzume มีการเติบโตมากขึ้น และเธอได้ไขเอาปมในใจของเธอตั้งแต่เด็กเนี่ยออกมานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย suzume นะคะ มัน beyond มากกว่าความรักวัยรุ่น แต่มันคือการบอกเล่าเรื่องราว การ move on ของคนคนหนึ่ง วิธีการ move on หรือทำให้เด็กสาวคนนึงเนี่ยที่เขาเติบโตมากับปมในชีวิตที่รู้สึกว่าเออชีวิตมันไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นเนี่ย ปรากฏว่าความสุขง่ายๆมันอยู่ลายล้อมรอบตัวเธอนั่นเอง คุยสำหรับบีบิวอะชอบมาก แล้วมันเป็น Road Trip ที่มี track เพลงน่าสนใจสุดๆบีบิวชอบเพลงทุกเพลงที่ปรากฏอยู่ในเรื่อง suzume เลยค่ะ และสำหรับบีบิวบอกเลยว่างานภาพอลังการงานสร้างมากๆ ยิ่งทุกคนไปดูในระบบ IMAX with Laser อะเฮ้ย อยากจะบอกว่าทุกฉากทุกตอนที่อาจารย์ Makoto Shinkai ตั้งใจสร้างมา มันอลังการงานสร้างแล้วมันสวยมากๆ การเคลื่อนไหวของแอนิเมชันในทุกๆขั้นทุกๆตอนเนี่ย บอกเลยว่าสวยและไม่มีติดขัดเลย ภาพเหมือนได้ดูหนังเรื่องหนึ่งเลยอะแล้วมันสวยมาก บีบิวบอกเลยว่ายิ่งนับวันนะ งานของอาจารย์ Makoto Shinkai คือดีขึ้นในทุกๆวัน แล้วแสงสีเสียงคือสวยเสียงในรอบๆตัวรู้สึกเหมือนเราเดินทางพร้อมกับ suzume ไปเลยอะและที่สำคัญนะ แมวในเรื่องนี้โคตรขโมยซีน อีตาไดจินกับโซไดจินนี่คือน่ารักมาก และที่สำคัญค่ะ พระเอกอย่างโซตะขโมยใจของบิบิวไปทั้งใจเลย เออบอกเลยว่าดีมากนะคะ ในส่วนของคะแนนบิบิวขอให้ที่ แปด เต็ม สิบ นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าอิ่มฟูกินใจน้ำตารื้นไปเลย เพราะว่าหนังเรื่องนี้มันไม่ได้พูดถึงความสัมพันธ์อย่างเดียว แต่มันพูดถึงอดีต ปัจจุบันและอนาคตค่ะทุกคน เออ และถ้าใครนะคะ อยากจะฟังสัมภาษณ์พิเศษจากอาจารย์ Makoto Shinkai บอกเลยว่ารอคลิปต่อไปได้เลยจ้า ปักหมุดรอที่ช่อง Aquabbiew คนนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ หลังจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับบีบิวแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ ว่าคุณดู suzume แล้วรู้สึกอย่างไร ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ